นี่ครับบีกันครับจัดส่งรอบเช้านะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับจะเป็นรุ่น WE นะครับ1911เนาะเป็นสีเงินนะฮะคอมเนียมนะครับสวยงามมากฮะนี่ครับเดี๋ยวทดสอบก็เตรียมส่งให้เลยนะครับนี่ก็ค่า โอนเงินเกินมาก็40
โอน
บาทจัดไป2ถุงนะครับลูกแก้วนะครับผมนี่ก็แถมให้ไปนะครับนี่ก็มีคู่มือนะฮะของ WE เนาะก็สวยงามนะครับผมประกอบได้นะครับเดี๋ยวลองทดสอบก่อนนะฮะเพื่อความชัวร์นะ ว่าระบบทำงานดีหรือเปล่านะฮะก็นิดหน่อยครับเดี๋ยวก็ปล่อยแค่ให้นะครับผม ลองจัดส่งไปนะครับ ครับผมนิดหน่อยก็ได้ กดเดินไปก่อนเนาะ อันนี้นะครับนี่คือข้างนอกเลยนะครับผม เราทดสอบข้างนอกนะฮะข้างในก็ เกิดอันตรายมา ลองอยู่ นี่นะครับ นี่ก็ขึ้นลำเลยนะครับผม นะครับนี่ก็ล็อกได้นะฮะถ้าขึ้นลำเสร็จนะครับถ้าล็อกก็ไม่สามารถจะนี่ได้นะฮะ ยิงได้นะครับถ้าลงมาก็ยิงไม่ได้ถ้าบีบหลังออนนะครับบีบก็ยิงได้แล้วครับผม โอเคค้างสไลด์นะสวยงามมากนะครับระบบทำงานปกตินะครับผมโอเคได้จัดส่งให้นะครับสนใจสินค้ารุ่นไหนก็ทักมาครับ เราก็พร้อมส่งให้เลยนะครับผม นี่ผมก็จะฉีดซิลิโคนให้เนาะปล่อยแค่ให้นะครับ ครับผม ปล่อยแค่ให้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวฉีดซิลิโคนให้นะครับก็สนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับเราพร้อมส่งเลยนะครับผมช่วยแชร์ช่วยติดตามนะครับจัดส่งให้เลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ